อาตมาเป็นเณร2 3 4 พรรษาก็อยู่วัดนี่สึกไปเนเป็นพระมาบวชที่นี่2 พรรษาเลยไปเที่ยวเขาก็มา ดบมาแล้ววัดพังเมดแล้วมันไปทางไหนเนี่ย บ้านนี้กลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ ส่วนที่พ่อปรับปรุงปฏิสังขรณ์วัตถุต่างๆในก็ที่ปฏิสังขรณ์ส่วนที่สอบคนผู้ที่พ่อสอบใดก็ที่สอบใครอยากสอบก็มาสอบใครอยากมาสั่งบารมีน้ำกะพากันดื่มหูดื่มตาขึ้นมาพากันสั่งด้วยทรัพย์ก็ดีด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยกำลังศรัทธา ตั้งใจสิมาพักอยู่ชั่วคราวขันฟังความกันอยู่น้ำโดนกันบ่ฟังความกันนี้อีกบ้านนี้กันนี้อีกบ้านคือสิบ่มาละบ้านเราไปสั่งวัดหนองป่าพงก็อยู่จุดกลางของบ้านเฮาทั้งหลาย ก็มีแต่บ้านอื่นมาสั่งมาทำกันอยู่หันอยู่ในป่ามันเจริญนะหันเจริญวัดป่าวัดบ้านมันพังคือเห็นบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของมันเคยอยู่เคยอาศัยมาแล้วก็มาพูดถึงญาติโยมเฮาทั้งหลายก็ มันบ่ได้เกิดประโยชน์หลายอยู่นี่ มีวัดอยู่ใกล้บ้านก็จริงหรอกแต่ว่าคนบ่รู้จักวัดเขามาวัดเห็นแต่พระกับศาลานี่ศาสนานั่นบ่เห็นบ่มีมาดิ่นมากินกันอยู่เพราะว่าน่ะพูดถึงพ่อแม่พี่น้องในเจ้าบ้านก้อนี่สิหาผู้ที่ตั้งใจมีศีลห้าศีลแปดปรากฏว่าบ่เคยมีมันก็น่าสิมีบ่ได้คือว่ามันบ่ฮู้จักหยังพระที่มาอยู่นี่มาเทศก็บ่ได้เทศหลักธรรมะให้ฟัง จะเทศไปถีบไปแดนไหนบ่ฮู้จักบ่เทศง้อมาหาเจ้าของจักเทื่อไปเจอบนอื่นบ่เศร้าจักเทื่อพอออกไม่ออกเข้าโดดบ่พากันฮู้จักหยัง ขึ้นไปขึ้นมาก็สงสาร คนมีตาอยู่มื่นก็บ่เห็นถูกนี่คนมีหูอยู่มันฟังบ่ได้ยินนี่มันก็ คิดดีตนสงสารคือกัน หลักพุทธศาสนาเฮานั่นมันบ่ไกลความจริงที่เราทำกันมาไกลหลายถ้ามันไกลความจริงเฮาต้องมีความฉลาดคนไกลธรรมะต้องมีความฉลาดหลักพุทธศาสนา ให้มีความฉลาดฟังเทศน์ฟังธรรมรักษาศีลเนี่ยต้องมีความฉลาดรู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักหนทางหรือบ่แม่นหนทางต้องพากันรู้จัก อันนี้บ่พากันรู้จักอีหยังแล้วหมดนี้ลำบากอยู่เขาตัวไปใส่ก็เชื่อแต่เขาโกหกอิหยังก็เชื่อหมด ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าบ่เป็นจังซั่นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเฮา บ่เชื่อสิ่งที่บ่ควรเชื่อคนโกหกบ่ได้เรื่องพุทธแม้แต่เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องทำบุญสุนทานทั้งหลายเหล่านี้แหละใครสิมาโกหกบ่ได้มันแจ้งมันชัดอันนี้เฮานี่โอ้ยยากแล้ว ทำบาปอยู่จนว่าสิตายเข้ามาบุญก็เชื่อเขาอยู่เพราะบัดนั้นเขามาตัวเอามือนี้แล้วว่าเขาตัวมืออื่นมันตัวอีกก็ยังได้อยู่ มันมืดมันหนา ผู้ที่ถึงพระรัตนตรัยคือถึงพระพุทธเป็นที่พึ่งถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งจังที่ก็หาบ่มีหมู่เฮา โดดผ้ากันยานหลายเป็นยกตัวอย่างเช่นถือเทวราฟีฟ้าถือต้นไม้ภูเขา ถือมงคลตื่นข่าวถือดื้อตีย่ำแน่นหลายข้ามไปสหรัฐซึ่งเขาบ่มีหลักพุทธศาสนานี่ผีบ่มีไทเฮานั่นว่าแต่ไปผู้ไปเขาว่าสันโดนห้วยมันผีผู้นำมาโลด กระป๋อมบ่ยั่งน่ะเอามาให้ผีผู้กินความเป็นจริงนั่นบ้านสหรัฐนั่นป่าทึบตัวเมืองเฮาบ่เคยมีไข่มาเลเรียสิไปซ่อนอยู่ในภูมิไหนก็บ่เคยมีเบิดไข่มาเลเรียดผีบ่มี ตัวผีก็คือตัวไข่มาเลเรียนั่นมันเป็นไข่เป็นหนาว บ้านเขาบ่มีไข่มาเลเรีย บ้านเฮามีไข่มาเลเรียไปอยู่ดงอยู่ป่าบนใดบนหนึ่งก็ย่านเนี่ยลูกหลานมันย่านได้จนพ่อแม่จนตัวจนหลอกเห็นต้นไม้ใหญ่ๆก็นั่นผีนั่นเป็นตาย่านต้นไม้ใหญ่ก็ย่าน โคนใหญ่ๆนี่เป็นตาย่านนี่ก็ย่าน หัวหายไปหน้านี่โศกวิ่งเป็นตาย่านนั่นโศกนี่ผีนี่ก็ย่านนี่คือคนเบิดปัญญา คนบ่มีปัญญาบ่ฉลาดถึงอันนั้นเลยเป็นเหตุให้พวกเราทั้งหลายตัวลูกตัวหลานให้ถือนี่พูดผีปีศาจสารพัดอย่างเป็นมานี่เป็นเครื่องหลงงมงายที่สุดบ่ไก่ต่อพระพุทธบ่ไก่ต่อพระธรรมบ่ไก่ต่อพระสงฆ์บ่ได้ไก่ต่อหลักพุทธศาสนาไกลกันเหลือเกิน ไกลกันมากที่สุดถ้าไกลเรื่องพุทธศาสนามันสิเฮ็ดจังได๋จิตใจเฮามันจึงสิรู้จักพุทธศาสนา บ่รู้จักพุทธศาสนาก็บ่รู้จักความจริงการให้ทานมีผลกำไรก็บ่รู้จักการรักษาศีลให้ผลกำไรบ่รู้จักการภาวนาให้ผลอย่างไรบ่รู้จักเรื่องภาวนา เมื่อไม่ออกวันก็เฮารู้จักภาวนาเนี่ย อันนี้จะไกลถึงเฮือนมึงเด้อน่ะกูเอามึงนี่บ่พอได้ภาวนาได้น่ะว่าอะไรดอกจังซั่นจักภาวนายังบ่จักนี่มันไกลซิว่าเฮานี่ไกลหลายซุมื้อ ไกลหลายมีฉะนั้นตั้งใจมาปรับปรุงพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน เจ้าที่ทั้งหลายที่มาร่วมที่ในวัดนี้นั่น โดยมากที่มีคนสาฟังสานุทิศสิมานี่ บ่ว่าแต่เมืองไทยเฮาทุกๆประเทศสิได้มานี่ ในฉะนั้นพากัน ตั้งอกตั้งใจพากัน รับธรรมะของพระพุทธเจ้าบ่ร้อนดอกเฮาหน่อยนึงก็ดี ลงมาเดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ซ้ำเก่าบ่ยังไปทางไหนเบิดไปว่าให้พากันดีบทำสร้างคุณงามก็นี่สิเป็นประโยชน์แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั่น รีบพากันทำแต่เมื่อยังน้อยยังหนุ่ม อย่าสิเข้าใจว่าเฒ่าซะก่อนแก่ซะก่อนจังสิเขาวัดเขาว่าฟังเทศน์ฟังธรรม เดี๋ยวคนแก่มีประโยชน์จำไร ลูกขึ้นก็โอ้ยนั่งลงก็โอ้ยท่านตัวเห็นบ่พอเพียงแต่ก่อนแบกท่อนไปอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่เท่าคำเป็นวัดบ่นี่เฒ่ายังสิเฮ็ดหยังได้มันบ่เฮ็ดบ่ได้ดอกกันเฒ่ามาเนี่ยต้องพยายามสร้างคนงามคนดีแต่น้อยๆให้มันนุ่มค่าการกระทำมันให้มันเฒ่าค่าการกระทำมันมีประโยชน์กว่า บางคนจนเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในสกลโลกนี่ บ่ได้ของเจ้าของหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่บ่ได้พิจารณาให้มันแน่นอน แต่ความเป็นจริงมันเป็นเรื่องสมมติของเฮาชั่วคราวเท่านั้นแหละแผ่นดินในนี้บ่มีไผเป็นเจ้าของจักคนในประเทศไม่ไผเป็นเจ้าของเป็นแต่เรื่องสมมติถึงข้าวแล้วก็หนีไปหนีไปหนีไปจักไปทางไหน บางคนมีความยึดมั่นถือมั่นจนเป็นข่อยเป็นความจนไปขาไปตายกันพ่อแม่กับลูกก็ผิดกันแตกสานาโมกันเพราะญาติของที่ว่าเป็นของเจ้าของนี่ นี่ก็ล้วนจะคนขาดจากศีลธรรมทั้งนั้น บ่หูจักคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์บ่หูจักลูกจักหลานบ่หูจักพี่จักน้องบ่หูจักแบ่งบ่หูจักปันจังซั่นล้วนแต่อยู่ในนอกพุทธศาสนาเท่านั้นน่ะบ่มีทางที่จะเจริญ โลกนี้เจริญบ่ได้ศาสนาก็เจริญบ่ได้ตัวเรานี่ก็เจริญบ่ได้พวกเขาอยู่ในโลกอยู่นี่บ้านเฮานี่ล่ะคงสิเขาจะโลกเฮาอยู่นี่คือสิคือแผ่นกะโหลกหมอนนี่เป็นแบน ถ้ามีนักวิทยาศาสตร์ถ้าพูดตามความจริงว่าโลกนี้มันเป็นก้อนกลมๆคือบุกโม่นี่ คู่กระเดียนอยู่คู่กับบ่เสือ เดียนไปตามหลักสูตรซื่อๆ เพราะว่ามันบ่เห็น เช่นเขาว่าตะเวนถ้ามันเกิดเท่านี้ตกเท่านี้ถ้าพูดตามความจริงตะเวนมันบ่ได้ตกมันบ่ได้ขึ้นบ่ได้ตกโลกมันหมุนจังซี่ อันนี้ก็บ่เชื่อนี่คู่เรียนอยู่คู่ก็บ่เชื่อ มีแต่หลักสูตรมันบ่เห็นดี นี่คือความบ่รู้จักของคนเฮา หาผู้อื่นรู้จักมาเว้าให้ฟังก็บ่เชื่อง่ายๆบ่เชื่อง่าย มันเชื่อบ่ได้ทำบุญได้บุญทำบาปได้บาป